สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SomDee channel นะครับ วันนี้ ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะ นำ สาระดีๆ ความรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการซ่อม ทีวีมาฝากเช่นเคยนะครับ แน่นอนครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาพบกับ ช่างอ้วนนะครับ หรือช่างไกรสอนหรือฉายา ช่างอ้วนบอดตาย
ครับ
นะครับ สวัสดีครับช่างอ้วนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่างอ้วน จะมาแนะนำอาการเสียของทีวียี่ห้ออะไรครับ
ซัมซุงครับซัมซุงรุ่นนี้แบบนี้อาการนี้จะเป็นทุกรุ่น
อ๋อซัมซุงใช่ไหมนะครับอาการอะไรครับ
ครับผม เปิดแล้วตัดครับ
เปิดแล้วตัด
เปิดสักพักแล้วตัดไฟแดงกระพริบ
อ๋อ เปิดแล้วตัดไฟแดงกระพริบนะครับ นะฮะไอ้นี้ เปิดติดไหมหรือ
ติด
ติด
แต่ตัดสักพักแต่ตัด
แต่ตัดใช่ไหมนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูนี้นะครับ วงจรภายในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ช่างอ้วนเปิดให้ดูนะครับ โอ้จอใหญ่มากนะฮะ อันนี้
เดี๋ยว
ยี่ห้อซัมซุง ติดนะครับ อันนี้ติดใช่ไหมฮะ นานไหมครับกว่าจะตัด
3 ชั่วโมงครับ
3 ชั่วโมงใช่ไหม นะครับ ถ้าอาการเสียลักษณะอย่างเงี้ย จะต้องรอให้มันตัดเลยไหม
เอา ตามที่ผมทำนะผมไม่รอนะ
ไม่รอนะครับ
เฮ้ยปุ๊บตัดผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนผมทำซ่อมเลย
ซ่อมเลย
เพราะผมลองแค่ลองทีแล้วผมก็รู้เลยแล้วผมก็เปลี่ยนเลย
อ๋อ ก็คือง่ายๆเลยนะครับ ก็คืออาการเนี้ย ช่างไกรสอนเนี่ยรู้เลยว่าอะไรเสียใช่ไหม
ประมาณ 80%ครับ
นะฮะ 80%อะไรเสียครับ
ซีบริเวณนี้ครับผม บริเวณเนี้ยทั้งหมดเลย
อ๋อ ก็คือตัว C หรือ capacitor บริเวณนี้ใช่ไหม
ซี บริเวณไฟเลี้ยงไฟไปไฟ standby ไปบอร์ดนะครับผม
มันเสียในลักษณะไหนครับ เท่าที่ผมดูเนี่ย โดยปกติแล้ว LCD ทั่วไปเนี่ยนะฮะ C พวกเนี้ยมันจะปูดมันจะบวม
อืม
ใช่ไหมแต่เนี่ยไม่เห็นมันปูดมันบวมเลย
ครับผม เออ มันไม่แน่ครับ บางรุ่นอ่ะมันจะออกข้างบนบนข้างบนแต่บางรุ่นอ่ะมองข้างบนเผินๆอ่ะเราไม่รู้
ครับ ครับ
บางทีมันลงมาข้างล่างบนข้างล่างข้างล่างจะพองเลยแต่ข้างบนปกติ
ครับ อือฮะ อือฮะ C พวกนี้เรา สามารถวัดได้ใช่ไหมครับ
วัดได้ครับ
แล้วช่างอ้วนได้วัดไหม
ไม่ครับใช้ประสบการณ์แล้วเปลี่ยนเลยครับผม
ใช้ประสบการณ์เลยเหรอ โอ้โห สุดยอดนะครับนะฮะก็คือใช้ประสบการณ์คือ ถ้า ทีวีมาอาการเนี้ย สามารถ รู้เลย
ครับผม
ว่าซีพวกเนี้ยมีปัญหาใช่ไหม
ครับผม
นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ช่างอ้วนเปลี่ยนนะครับนะเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ครับผมไปเลยครับ
เปลี่ยนเลยเนาะนะฮะเดี๋ยวให้ช่างอ้วนเปลี่ยนให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะ ดับอีกไหมนะครับเปิดแล้วดับอีกไหมนะครับ ให้ช่างอ้วนแกะออกมานะครับรอสักครู่นะฮะ ครับ ตอนนี้นะครับ นะฮะช่างไกรสอนของเราก็ได้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับนะฮะก็คือเปลี่ยนไปแล้วนี่ นะครับ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับนี่นะครับไอตัวที่เปลี่ยนไป นะก็จะมีทั้งหมด
หกตัวครับ
6 ตัวนะครับ6ตัว ใช่ไหม นะฮะ เนี่ยมีทั้งหมด6ตัว นะครับ อันนี้ เสียแน่นอนใช่ไหม
ครับผมเพราะว่า จากมองข้างบนอ่ะเราไม่เห็นใช่ไหม
ครับ
พอดีว่าผมอ่ะไปลองตะแคงมันออกมาดูมันบวมออกมาข้างล่าง
ครับ
บวมประมาณนิดหนึ่งซึ่ง มันก็ต้องลองดูอะครับผมแต่ผมว่าผมเปลี่ยนแล้วมันหายอ่ะผมเคยเปลี่ยนแล้วหายประสบการณ์นะ
เปลี่ยนแล้วหายนะครับ
ก็คือชุดเนี้ยอาการเนี้ยเราต้องโละซีใหม่หมดเลย
ครับ
โละหกตัวตัวเนี้ยทิ้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อนะครับ
ก็เปลี่ยนใหม่เข้าไป
ครับผมนะฮะ ก็สรุปเลยนะครับถ้าอาการ เปิดนะครับนานๆไปแล้วดับเนี่ยนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับก็ ให้มาลองเปลี่ยน
ซีก่อน
สีพวกนี้ดู นะฮะถึงแม้ว่านะครับ เราดูด้วยตาแล้วจะ
มันไม่บวม
ไม่เป็นอะไรไม่บวมนะครับแต่ก็ทดลองเปลี่ยนดู
เพราะบางทีมันไม่ได้ออกข้างบนนะครับผมมันออกข้างล่างมันบวมลงมาข้างล่าง
นะฮะ อ๋อ ครับ
บางทีลงข้างล่าง
อันนี้คือประสบการณ์นะครับคือประสบการณ์นะฮะ ไหนลองเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นไงบ้างนะฮะ
เอามาแล้ว
นะครับติดนะครับนะฮะ อย่างนี้ต้องลองอีกใช่ไหม
ครับผม
ว่ามันดับหรือเปล่านะครับ
ใช่ครับ
แต่ช่างอ้วนฟันธงเลย
ฟันธงนะแต่ว่า วัน80%อ่ะ
ครับ80%ส่วนมากที่ทำมาหาย
หาย
ใช้ได้เลย
ครับ
นะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ช่างอ้วนนะฮะหรือช่างไกรสอน นะครับที่มาแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์นะครับที่
ครับ
ได้ซ่อมมานะครับนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝาก กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่างอ้วนด้วยนะครับ
กดซับนะ ครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ